ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ อยู่ผม poomgamertv ครับอยู่เกม Mythic Hero นะครับ วันนี้เราก็จะมาสุ่ม ตัวละคร <laughs> ไปเล่นกันนะครับ เราจะมาดูกันว่า Mythic Hero กับ Warrior Legend นี่อันไหนจะแข็งกว่ากันนะครับ โอเคครับ อันนี้ก็จะมีอยู่ 4 ระดับก็คือมี Hero R แล้วก็ SR แล้วก็ SSR แล้วก็ UR นะครับก็คือ Unique นะครับ Unique นี่มีการ drop ก็คือ 0.30% นะครับ SSR มี 4.70% แล้วก็ SR มี 45% แล้วก็ R นี่มี 50% นะครับ ก็ รับเกมอื่น อันนี้ผมก็จะสุ่ม ผมมีอยู่ 20 ใบอัญเชิญนะ ก็คือผมสุ่ม 10 ครั้งได้ 2 รอบนะ แล้วก็ผมว่าจะมาสุ่ม อันนี้เป็นไง ผมสุ่มนะ ผมมีเพชรอยู่ 6,144 ผมสามารถสุ่มได้ 2 ครั้ง ผมก็จะสุ่มอีก 2 ครั้ง 10 อันนะ โอเค ผมเริ่มจากอันนี้ก่อนเลยแล้วกัน โอ้ไป มาดูกันครับว่าเราจะเกลือกันหรือเปล่า ตั้งแต่เราละให้สีทอง ไม่ตัวอะไรอะ ตัว เกียนเหรอไททันแห่งอัญมณี ว้าว ได้ SR เอ้ย SSR มาตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็ SR มา 3 ตัว แล้วก็ R มาอีก 6-7 ตัวนะครับ โอเคครับ สุ่มอีกรอบนึงแล้วผมก็จะสุ่ม ไม่เอาดีกว่า ผมสะสมไว้ดีกว่า เอาไว้สุ่ม 10 อัญเชิญนะครับ 10 คัมภีร์ สุ่มทีเดียวมันน่าจะคุ้มมากกว่านะครับ
Deus Levelt.
ว้าว สตรีศักดิ์สิทธิ์นะครับ เจฟฟเลต เจฟฟล่าอะไรสักอย่าง
No arrogance in victory, no despair in defeat.
หรือเปล่า อ่านถูกหรือเปล่า ไม่แน่ใจ มูลาด
Return to purity and tranquility.
มีตัวผู้หญิงเลย ธิดาหิมะ โอเค เดี๋ยวมีกล่องด้วย อ๋อ ได้เหรียญ โอเค ไปอันนี้สุ่มได้2ครั้งนะครับ ผมสุ่ม อันนี้อยากได้เนี่ย นี่ ยูนิคเนี่ย ไป เริ่ม เลือกอะไรอะ SSR เหรอ อ๋อ มีอดูบิสด้วย <laughs> มีอดูบิส แล้วก็มีตัวละครในเกมที่ผมแบบพอรู้บ้างนะครับ เทพโบราณอะไรประมาณนี้นิดๆหน่อยๆไม่เยอะส่วนมากจะเป็นเทพนะเกมนี้จะเป็นตัวละครเทพมากกว่า โอ้โหได้ค้อน
And strength of Asgard.
ทอนเหรอ ทออ๋อทอ เทพแห่งสายฟ้า โอ้ได้ทองมา ไอ้ทอกระสุดเฮ้ย ได้อยู่นะอีกมาอีก ขอตัวดีๆนะตัวดีๆนะตัวดีๆ ได้ทอเอ้ยได้ซุด
My divine will.
ไม่เป็นไรครับมัน ซุดสองตัว
My divine
อะไรเตี้ย โอ้โห ซุดสองตัว เราสามารถเพิ่มระดับซุปไอซุดได้นะ จะเป็นซุปซะละ วิเน็ต โหแล้วเราแบบได้ซุดตั้งสองตัว แต่ว่าเราก็สามารถเอาไป อัปเกรด เพิ่มระดับมันได้ไอ้เพิ่มระดับของซุดได้นะก็ เดี๋ยวเราไปดู ตัวที่เราได้มากันเลยแล้วกันนะ ก็จะมี เห็นอดูบิสแต่ว่าไม่ใช่ของเราแน่นอน ก็ตัวนี้ อะไรเสริมพลัง เพิ่มออโต้ อ๋อ
Stay back.
สายโจมตีใช่ป่ะ
Righteous are
หน้าวิ
Stay back.
ตีแล้วก็บาบาบา
Deus Level. Claimed by divine right.
ปักทุ่ง พระฮิว ตัวใหญ่ทุบ
Nature's forces.
เหมือนทาร่า <laughs> อ๋อ ดู สายฟ้าทอหน่อย
Catch!
อ๋อ
Rolling
แล้วก็หมุน ให้ผม ยังไงดี เขาบอกเสริมได้เสริมบัตโต้
Yes, I feel inspired.
อ๋อแบบถ้าเกิดเป็นท่าเดียวกันนี้สามารถเสริมได้อ๋อ โอเค ตัวนี้ผมก็จะอัพเอาไปใช้ด้วยนะครับ จัดไปเลย
Yes, I feel inspired.
อัพทีนี้ก่อน ก็โอเคครับคลิปการสุ่มของผมก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ใจให้ผมด้วยนะครับโอเคครับบ๊ายบาย